อันนี้ร้านไทยนิยมครามสวยนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะบ่ายวันนี้นะคะอยากแบ่งปันเกี่ยวกับชุดที่ใส่นะคะ ชุดนี้จะใส่เดินแบบพรุ่งนี้นะคะ ในงานสตรีนะคะ ที่PC พาเล็กนะคะ เป็นตัวแทนของเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ ชุดที่ใส่ดีไซน์มาจากผ้าลายขอนะคะ ผ้าลายพระราชทานค่ะ ลายนี้เป็นลายตัว S 10แถวนะคะ จะสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าสกลนครเราตอนนี้นะคะกำลังโปรโมทผ้าลายขอนะคะครามสกลนคร เป็นลายเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวลีนะคะ ท่านเป็นคนดีไซน์ เป็นลายที่มีหัวใจสามดวงนะคะ ร้อยเรียงเข้าไปในผ้าครามนะคะ ใครใส่เข้าไปก็จะสวยดูสง่านะคะ อย่างตัวพี่สวยเองนะคะ ก็เพิ่งตัดวันนี้นะคะ เพื่อจะเดินแบบพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินแบบจะส่งคลิปให้ท่านดูนะคะ ผ้าลายขอของเรานะคะ ลายพระราชทานเราก็จะมีขายที่ร้านนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นลายที่พระราชทานมานะคะ อยากให้ทุกท่านได้สัมผัสได้ใส่นะคะ คนคนหนึ่งจะต้องมีชุดหนึ่งไว้ครอบครองนะคะ เป็นลายพระราชทานถึงท่านไม่ใส่ท่านก็เก็บไว้ครอบครองนะคะ เป็นสิริมงคลสำหรับตัวเรา ผ้าครามของดีจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าทุกท่านอยากได้สนใจนะคะ แวะมาที่ร้านไทยนิยมครามสวยเลยนะคะ เรามีผ้าทุกแบบทุกลายไว้บริการท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายขอนะคะ ลายขอนะคะ ลายขอสะเก็ดธรรมนะคะ เราก็มีเยอะแยะนะคะ หรือจะเป็นลายหางปลาวาฬนะคะ ลายหางปลาวาฬเราก็ดีไซน์มานะคะเขาเรียกว่าลายหางปลาวาฬก็จะสวยมากนะคะเขาเรียกว่าสี two-tone นะคะค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะเยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าชุดนะคะ ตัดออกมาแล้วจะสวยมากนะคะ เป็นผ้าชุด4 เมตรค่ะ แล้วก็ขอชิ้นสุดท้ายนะคะ ให้ท่านได้ดูนะคะ สีม่วงนะคะ วันสตรีพรุ่งนี้ สีม่วงก็จะสวยมาก ทุกท่านอยากได้นะคะ สั่งซื้อแล้วก็หาเรานะคะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ 081 นะคะ 380 4338 แม่สวยเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ